ครับ สวัสดีครับ เอ่อ ช่องปอประมงนะครับ วันนี้เราจะพามาดู ปูกันนะครับ และสอน แยกตัวผู้ตัวเมียนะครับ แล้วก็ ชี้แจงเกี่ยวกับพันธุ์ปูนะครับ ปูนาเรานะครับนี่นะครับ ก่อนอื่นเราพามาดูปูกันเลยครับ สอนดูปูว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้ไปหาไหนไกลครับ เพราะว่าอยู่บ้านผมก็ ทำเป็นที่เลี้ยงอยู่บ้างแล้วครับ รกนิดนึงครับ เลี้ยงไว้ ก็พอมีให้ดูให้เห็นครับ อันนี้ก็ ตายบ้างลอกคราบบ้างนะครับ <laughs> ธรรมชาติเขาเนาะครับ นี่ครับ เราจะพามาดู ตัวไหนตัวผู้อันไหนตัวเมียนะครับ แยกเพศพันธุ์ปูนะครับ ดูตัวแรกกันเลยครับ ดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็น ตัวผู้แน่นอนครับ ตัวผู้นี้ ถือว่าตัวนี้สมบูรณ์มากเลยนะครับ กล้ามใหญ่ครับ นี่ครับ ถามว่าตัวไหนตัวผู้ใช่ไหมครับเขาดูยังไงว่าตัวผู้ ตัวผู้เนี่ยจะแตกต่างกับตัวเมียนะครับ กล้ามจะใหญ่ ข้างซ้ายเนี่ย จะใหญ่กว่าข้างขวานะครับ ดูได้เลยครับ นี่ครับ ตัวผู้แล้วก็จะมีตะปิ้งนะครับนี่ครับตะปิ้ง ตะปิ้ง เดี๋ยวนี้คือตะปิ้งนะครับนี่ตะปิ้งของตัวผู้ นี่ครับยาวลงมาครับ เอาไว้ใช้ผสมพันธุ์กับตัวเมียนะครับ อันนี้ก็คือปูตัวผู้ นะครับ เดี๋ยวผมเอาเขาขังไว้ในอ่างนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาตัวเมียแป๊บหนึ่ง นี่ไงเห็นละตัวเมีย โอ้อันนี้ก็ตัวผู้นี่ครับ ใหญ่ไม่เหมือนกัน <laughs> สงสัยคนละสายพันธุ์นะมั้ง นี่ก็ตัวผู้อีกตัวหนึ่งครับ อันแต่ตัวเมื่อกี้เนี่ยเป็นกล้ามขาวนะครับ อันนี้เป็นกล้าม แดงนะครับ เอ ไม่มีปูตัวเมียเลยเว้ย ปูตัวเมียหายไปไหนหมดเนี่ย อยู่ในนี้หรือเปล่า <laughs> อันนี้ตายแล้วมั้งเนี่ยนิ่งเฉยเลย ตัวผู้อีกแล้วครับ น่าเสียดาย ไม่ได้เข้ามาดูนานเลยครับ ผมไปเรียนอยู่ราชภัฏนาน อาทิตย์นี้ได้กลับมาบ้านก็เลยเข้ามาดูหน่อย อันนี้ก็ตายครับ โอ้ น่าเสียดาย ตัวใหญ่ ธุรกิจ อย่างดีเลยครับ เอาผมหาตัวเมียไม่ได้เลยครับ <laughs> โอ้ นู่นครับ ตัวเมียเราเดินอยู่นู่นครับ ตัวเล็กเราก็จะเอามาถ่ายครับ แล้วเราไปจับเอากันเลยครับ โอ้ยปล่อยยากนิดนึง เราตัวเมียใช่ไหมไหนมาดูหน่อยสิ ตัวเมีย โอ้ยกลัวหนีบนะครับ โอ้นี่ก็ตัวผู้ครับนี่แต่ตัวเมีย พันกามขาว แล้วเรามาเปิดดูข้างล่างนี้เลยดีกว่าครับ น่าจะเยอะ ในกระเบื้องนี้ เขาขุดหลุมขุดรูอยู่นี่นะครับ หน้าหนาวเขาจำศีลครับ โอ้ย ลกหมดแล้ว เปื้อน <laughs> งั้นเรามาเปิดดูกระเบื้องกันครับ มีไหมครับ โอ้ มีตัวหนึ่งครับ ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมีย ตัวดำปี้เลยครับ ตายแล้วหรือเปล่า โอ้ยังไม่ตายครับ ผมนึกว่าจะตายแล้ว ตัวหนึ่งนะครับ เราเราจับมาให้ดูกันครับ โอ้ยไม่ได้เปิดน้ำให้เขานานละ โอ้ขาเขาติด โอ้นี่ครับ ตัวเมียเห็นแล้วครับ เราเห็นตัวเมียแล้ว นี่ครับ อันนี้คือตัวเมียนะครับ นี่ครับ ตัวเมีย ตัวเมียนี่ก็ เหมือนกันเนี่ยแหละครับ กล้ามลักษณะตัว แต่ข้างล่างนี่เขาไม่เหมือนกันนะครับ อืม ตัวเมียนี่จะเป็นแบบ เหมือน อ่า อุ้มท้องนะครับ นี่ครับ อุ้มท้อง อุ้มท้องตรงนี้ใหญ่นะครับ ไม่ได้เหมือนตัวผู้ เวลาถ้าเกิดเขามีลูกเขาก็จะใช้อุ้มลูกเขาไว้ นะครับ ตัวเมียนะครับนี่ ถ้าเขามีไข่ตรงนี้ก็จะติ่งแบบตึงมีไข่เป็นสีส้มสีเหลืองเลยนะครับ นี่ตัวผู้เออตัวเมียนะครับ นั่น และอีกเรื่องหนึ่งครับ แล้วก็ปูพันเอ่อเขาว่ากันว่า ปูเอ่อ เนี่ยครับ ปูกล้ามสีม่วงแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าพันธุ์พระเทพ ปูกล้ามสีขาวแบบนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ เขาเรียกพันธุ์กำแพง แต่ที่จริงแล้วมันเป็นปูสายพันธุ์เดียวกันครับ มันอยู่คนละเขตคนละถิ่นครับ พอกำแพงเพชรไปเจอปูกล้ามสีขาวไม่เหมือน พันธุ์พระเทพกล้ามสีม่วงเขาก็เลยเรียกเป็นชื่อบ้านเขาครับ ที่จริงแล้วมันเป็นสายพันธุ์เดียวกันครับ ปูนาเดียวกันเลยเลยครับ แต่อยู่คนละเขตคนละที่อยู่เฉยครับ เนี่ยครับ ก้ามสีแดง ก้ามสีแดง ก็เรียกว่าพันธุ์พระเทพ อันนี้พันธุ์พระเทพ อันนี้ ไหนล่ะ <laughs> หาย นี่พันธุ์กำแพงครับ โอ้หน้าหนาวเขาอาจจะไม่ค่อยหนีบนะครับ ปกติหนีบผมแล้วนะจับไว้เนี่ย เนี่ยครับ ครับ ก็ สอนได้ไปพอเป็นความรู้บ้างนะครับ ความรู้ นี่นะครับ ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ